กังหันลมปั่นไฟง่ายๆเล็กๆกระทัดรัด ใช้งานได้จริง มีจริงเหรอ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าหลักการทำงานเป็นยังไงผมกำลังเดินไปหาช่างไก่ ช่างไก่กำลังติดตั้งอยู่ ช่างไก่ครับ ทำอะไรครับเนี่ย
ครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
กำลังติดตั้ง คือกังหันปั่นไฟจะบอกว่ากังหันก็ไม่ได้ต้องบอกว่าพัดลม
ผมว่าหน้าตาเหมือนพัดลมมากเลยนะเนี่ย
ปั่นไฟ มันก็คล้ายๆพัดลมอะครับ
เหรอ
เราปั่นไฟใช้งานแต่มันจะย่อเล็กกว่า
โอ้โห ย่อเล็กกว่า
แต่พลังงานไฟไม่หนีกันครับ
อ๋อเหรอครับ
เป็นแบบง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
อ๋อก็แค่ขึ้นมาพันสายไฟติดตั้งเบ
โอ้โหนี่ลมกำลังดีเลยนะเนี่ย
นหางอะครับผมครับผมใช่ครับ
โอ้ทำไมมันหมุนไปมาได้อาจารย์อะ
หางเสือไงครับ
หางเสือตรงไหนเขาเรียกหางเสือ
นี่หางเสือครับตัวนี้เลย
อ๋อ เดี๋ยวนะ
หางเสือ
ถ่ายใกล้ก่อน
คือตัวรับลม
ตัวรับลม
ครับผมเวลารับลมถ้าลมมาทางซ้ายอันนี้ก็จะรับลมออกไปทางด้านนี้ถ้าลมมาทางขวาลมมาทางขวาแบบสภาวะจริงนี้เนี่ยมันก็จะ
อ๋อ
วิ่งเข้าหาลมครับทำให้ใบหน้าได้วิ่งเข้าหาลม
อ๋อเราไม่ต้องไปหมุนตามลมว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่รับลมตลอดเวลารับลมตลอดเวลา
ไอตัวที่มันหมุนนั่นมันอะไรอาจารย์ตรงกลางอะ
นี่เหรอ
ตัวที่ทำให้หมุนไปอันนั้น
ไอ้นี่เป็นของเก่าครับ
อ๋อของเก่าเหรอ
ของเก่าเป็นไดไอเขาเรียกว่า อะไรอะที่ตัดหญ้า
อ๋อที่ตัดหญ้า
แขนของที่ตัดหญ้า
อ๋อหมุนติ้วเลยจริงๆจริงๆใช้อย่างอื่นก็ได้ใช่ไหมเช่นพวก
เป็นแขน
อะไรที่มันหมุนได้อะ
อะไรก็ได้ที่หมุนได้ <laughs> คือใช้ได้หมดนะครับ
อ๋อแล้วพวกลูกปืนพวกอะไรนี่นะ
ได้หมดเลย
อ๋อหมุน
เดี๋ยว อีกสักพักนึงเดี๋ยวก็จะลงไปข้างล่างละ
อ๋อ
ไปลองไฟ
อาจารย์แล้วไฟมันออกมายังไงอะครับ
ไฟออกมาจากไอตัวที่หมุนเนี่ยครับ จาก generator
แล้วต่อสายลงมาที่ไหน
ต่อสายลงมาที่ไหนต่อสายลงมาข้างล่างนี่เลย
ข้างล่าง
ต่อสายลงมาข้างล่างนี่เลยเอางี้ไหมเดี๋ยวผมเอาไปรื้อ ให้ดูเลยไหม
ได้ครับอาจารย์ดีครับ
โอเค
แต่ว่าอาจารย์ สายไฟนี่ลงมานี่ มาพอมันชาร์จไฟใช่ไหม
ใช่
พอพัดลม ปั่นหมุนหมุนนี่จะเกิดพลังงานไฟฟ้า
ใช่เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้า
แล้ว ไปใช้เลยหรือว่าต้องทำไงต้องไปเก็บไว้ยังไง
เราเอาพลังงานเนี่ยไปเก็บไว้ในแบต
ไปเก็บในแบตนะอาจารย์
ใช่ครับเก็บไว้ในแบตเตอรี่แล้วก็ค่อยเอามาใช้
อ๋องั้นอาจารย์ลงมาดูอธิบายข้างล่างนี่ก่อนว่าแบตหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย
โอเคโอเคได้ เออ
อ๋อนี่อันนี้เป็นบ่อกุ้งอาจารย์ไก่เนี่ย โอเค นี่สายไฟก็คือ วิ่งลงมาข้างล่าง
นี่สายไฟจากตัว
มา
generator ปั่นไฟ
อ่า
ก็วิ่งมา ข้างล่าง
อ่า
จะเรียก generator แล้วก็ไม่ถูกสักทีเดียวเพราะว่ามันลบทุกทฤษฎีที่มันเคยเป็นนะครับ เครื่องปั่นไฟ generator ขนาดเขาขนาดใหญ่นี่มันจะขนาดเล็ก
ขนาดนั้นเลย อ๋อ
กว่าแต่ว่าเราเน้นขดลวดและพลังสนามแม่เหล็ก
เอาเรื่องการใช้งานก่อนว่าไฟวิ่งมาแล้วมาที่
ไฟวิ่งมาที่นี่ครับวิ่งมาที่ตามมาถ้าอยากรู้ก็ตามมาครับ
ตามไปครับ
มาที่แบตเตอรี่ครับ
แบตเตอรี่อ๋อนี่นะแบตเตอรี่เนี่ย
เรา ใช่เรามาเก็บไว้ที่แบตเตอรี่
ครับ
เอาไฟนี่มาเก็บไว้แล้วเอาไฟ จากแบตเตอรี่เนี่ยเอาไปใช้งาน
เอาใช้ที่แบตเตอรี่ใช้งาน
เอาไปใช้งานได้ทุกอย่างครับเกี่ยวกับไฟฟ้าก็ได้ทุกอย่าง
ไปใช้งานยังไงเสร็จแล้วชาร์จลงเต็มชาร์จลงที่แบต
ชาร์จลงที่แบตชาร์จลงที่แบตเอาแล้วพลังงานจากแบต ต้องมีไดโอดก่อนหนึ่งตัว
กั้น
ครับผมกั้
ไดโอด
นไฟ
คืออะไร
ไดโอดคือ การไฟย้อนกลับ ให้ generator เนี่ยตีจ่ายไฟมาในทางเดียว ในแค่ทางเดียว
อ๋อ คือจะ
คือจ่ายเข้าแบตจ่ายลงแบตอย่างเดียว
เอาเวลาไม่มีลมแล้วมันไฟมันจะย้อนไปว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่มันจะย้อนกลับไป
อ๋อ
หรือในกรณีที่มีลมหรือไม่มีลมแล้วแต่ไฟจากแบตมันจะดันเข้าไปหา generator ด้วยมันเป็นการสูญเสียเปล่าประโยชน์ดังนั้นเลยต้องมีไดโอดหนึ่งตัว
อ๋อ
เอามากั้นเอาไว้พอเมื่อกั้นไว้เราก็จะมาเก็บไว้ในแบต
อ่า
ไว้ในแบตเตอรี่นี่เลย
แล้วสมมติว่าเต็มแล้วใช้งานยังไงทีนี้
ใช้งานยังไงใช้งานก็ใช้จากแบตได้โดยตรงเลยถ้าเป็นพวกประเภทไฟ DC ก็ นี่เลย
อันนี้เอาให้ไฟส่องสว่างนะ
เนี่ยเป็น
อ๋อไฟฉาย
นี่ในกรณีของไฟ DC ก็
ไฟกระแสตรง
ใช่ไฟกระแสตรงไฟ DC ก็สามารถใช้ได้โดยตรงเลย
อ่า
แล้วคราวนี้เราถ้าใช้เป็นไฟ AC มันก็ต้องผ่า
ไฟกระแสสลับอะนะ
ใช่ครับ
ผมเห็นพัดลมอาจารย์ใช่ไหมเนี่ย
อ๋อใช่ใช่นี่พัดลม
มันใช้งานได้เหรอ
เอ้าใช้ได้สิถ้าใช้ไม่ได้ตั้งมาทำไมอ่ะ
อ้าว
ก็ผ่าน UPS
UPS
UPS ตัวนี้เราก็ถอดแบตเตอรี่ลูกเก่ามันออกก่อน
อ่า
ถอดลูกเก่ามันออกพอถอดลูกเก่าออกปั๊บเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดโคมภายในให้ดูดีกว่า
ถอด UPS คือเครื่องสำรองไฟของคอมพิวเตอร์นะ
ใช่ครับเป็นเครื่องที่สำรองไฟของคอมพิวเตอร์
อ่า อ่า
พอเสร็จแล้วเนี่ยเราถอดแบตลูกเก่าเนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้ออกเอามาใช้แบตจากแบตที่เราชาร์
อืม
จเอาไว้พอชาร์จปั๊บเนี่ยเราต่อเลยเข้าไปมันก็เป็น UPS ที่ขนาด เพิ่มขึ้นเพราะแบตเตอรี่มันมากขึ้น
อืม
พอแบตเตอรี่มากขึ้นเนี่ย มันก็จะสามารถที่จะ ใช้งาน พวก พัดลมที่ใช้แรงดันหนักๆได้
อ่า
แรงดันไฟ หนักๆได้กินกระแสที่เยอะขึ้นได้
อ่า
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าอันนี้นี่พัดลมเสียบปลั๊กอยู่เลยนี่ปลั๊ก
เสียบปลั๊กเสียบที่ UPS เลยนะไว้
ใช่ครับ ถูกต้องเลยต่อที่ UPS เลยแล้ว UPS เนี่ยเอา
มีหน้าที่แปลงไฟเป็นกระแสสลับ
ใช่ครับเอาไปใช้งานนะครับ
ไหนลองปลด
พัดลมหมุนไหมครับ
อ๋อเออหมุนจริงเลย
เห็นไหมก็คือเนี่ยคือใช้งานจริงๆในสภาวะราคาถูกๆปั่นจริงเห็นไหมครับ
อ๋อ เป็นจริง
ดูเห็นไหมครับ
อ่า
หมุนจริงทำจริงใช้งานจริงคราวนี้มัน ในเมื่อใช้งานใหญ่ได้แล้วเนี่ยกระต๊อบจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีแสงสว่าง
อ่า
คราวนี้เป็นแสงสว่างแสงสว่างแรงดันที่220โวลต์ ใช่ไหม220โวลต์ก็เหมือนกัน จะต่อจาก UPS เลยก็ได้หรือว่าเราจะต่อขึ้นมาไอ้ตัวนี้
ไหนอาจารย์แสงสว่างจะ
นี่เป็นชุดของแสงสว่างกำลังอยู่ใน
คือหลอดไฟนะห
ได้หลอดไฟเดี๋ยวมาดูก็ได้ว่า220โวลต์จริงไหม
ลอดตะเกียบเนี่ย
ใช่ครับ
220 โวลต์
ใช่220โวลต์นี่ เห็นไหม ลองอ่านดูครับ 14 วัตต์ 220 โวลต์ ถึง 240 โวลต์
ชัดเปล่าไม่รู้แล้วเนี่ย
ใช่กินกระแสที่ 105 มิลลิแอมเลย
105 มิลลิแอม
105 มิลลิแอมเลย ก็จะถือว่าเป็นหลอดไฟบ้านทั่วไปแต่เป็นเราใช้เป็นหลอดตะเกียบในประหยัดพลังงานถ้าแสงสว่างใช้งานได้จริงไหมก็เหมือนกันครับ ใช้งาน
ไหนนี่สว่างอ้าวสว่าง
นี่ครับ ในกระต๊อบไปนา
กระต๊อบไปนาเนี่ย
ในกระต๊อบไปนาที่ไม่มีแสงสว่างไม่มี ไฟใดๆใช้
นี่ของอาจารย์เป็นกระต๊อบบ่อกุ้งไหนบ่อกุ้งอาจารย์นี่บ่อกุ้งนะครับเนี่ย
นี่เป็นกระต๊อบบ่อกุ้งไม่มีไฟ
ไม่มีไฟเลยอยู่ไกลมากอยู่ไกลห่างจากเสาไฟกิโลหนึ่ง
เข้ามาใช้ นะครับมันไกลเสียค่าเดินสายไม่ไหว
เออ
แล้วก็มาใช้แสงสว่างที่ใช้ในพอดีได้มันอาจจะใช้ในความบันเทิงก็ได้
บันเทิงไงเป็นอะไรนะ
พวกชาร์จ แบบโทรศัพท์ชาร์จโน้ตบุ๊ก
เออ
ชาร์จโน้ตบุ๊ก
อ๋อนี่โน้ตบุ๊กของอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับชาร์จคือชาร์จโน้ตบุ๊กเดี๋ยว ชาร์จโน้ตบุ๊กให้ดูก็ได้ครับนี่คือโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กเดี๋ยวเสียบปลั๊กให้ดูเลย เสียบปลั๊กให้ดูเลย
โน้ตบุ๊กก็ใช้งานได้เหมือนกันเถอะ
ใช่ครับใช่ครับตัวโน้ตบุ๊กใช้งานถ้าในเมื่อมันใช้แสงสว่าง220โวลต์ได้แล้วเนี่ย220โวลต์แล้วเนี่ยมันไอเรื่องการใช้เกี่ยวกับพวกนี้มัน ไม่ใช่ปัญหา
ไม่ใช่ปัญหา
มันไม่ปัญหาเพราะว่าพวกหลอดไฟพัดลมอ่ะที่กินไฟหนักๆเนี่ยยังสามารถใช้งานได้นะครับดังนั้นเนี่ยพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวอื่นเช่นโน้ตบุ๊ก
อ่า
โทรศัพท์ iPad iPhone พวกนี้สามารถใช้งานได้หมดเลย สามารถใช้งานได้เลย และถ้าหากว่าพัดลมมันใช้งานได้ <laughs> คือสักอย่างเดียวครับทุกอย่างมันก็ สามารถใช้งานได้หมด
เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วอาจารย์ ขอดูข้างในได้ไหมว่ามันทำงานยังไง
ข้างในเหรอ
ว่าไม่ใช่มันทำงานมันมีอะไรบ้างทำให้ไฟมันออก12โวลต์พอที่จะชาร์จแบตลูกนี้ได้
อ๋อได้ครับได้
อาจารย์มีความลับไหมห่วงไหมห่วงวิชาไหมเนี่ย
ไม่หวงเพียงแต่ว่ามันแปลกประหลาดกว่าเขาแค่นั้นเอง
มันเป็นยังไงเอาไฟอาจารย์ถ่ายใคร
เพราะว่าคือ ไม่ว่าจะเป็น
นี่
กังหันที่ไหนทำก็แล้วแต่นะผมต้องใช้คำว่าที่ไหนทำก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะหมุนที่แกน
อ่า
ถูกไหม
อ่า
เขาจะหมุนที่แกนแต่ของผมมันไม่ได้หมุนที่แกนของผมมันหมุนที่ตัวโครงมัน
อ่า โครงก็คืออะไร
ตัวโครงก็คือตัวกรอบนอกมันกรอบมอเตอร์มันเดี๋ยวผมถอดให้ดูทีละชิ้นเลยเริ่มจากใบพัดกันเลยแล้วกัน
กรอบนอกมัน อ่า โอ้นี่กังหันหรือว่า ใบพัดพัดลมเนี่ยมันพัดลมของอะไร
ต้นทุนจริงๆเนี่ยในการทำตัวนี้อยู่ที่ประมาณ500 บาทแค่นั้นนะครับ
เหรอ
ครับผม500 บาทเราคัดสรร สิ่งดีๆมาให้มันในราคาถูกๆกองขยะมีเยอะแยะครับ
พัดลมระบายความร้อนของแอร์หรือยังไงเนี่ยตัวเนี้ยใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลยถูกต้องครับเนี่ยพัดลมระบายความร้อนของแอร์เลยนี่
เรียกซะเป็นกังหันได้ยิงพัดลมนะเนี่ยอ่ะโอเคเนี่ยอ้าวถอดพัดลมแล้วแล้วไง
นี่ครับ นี่ ถอดพัดลมนี่พระเอกของมันคือตัวนี้ครับ
ตัวอะไรนะลองหมุนนึง
เนี่ยครับ
อ่า
ลื่นไหม
ลื่น
แต่แล้วเราลองนึกจริงๆถ้าเรามาหมุนตัวเนี้ยมันไม่ลื่น
อ๋อ
มันไม่ลื่นดังนั้นผมก็เลยออกแบบให้มันหมุนตัวนอก
หมุนตัวนอก
มันเลยลื่น
ตัวนอกคือตัวที่ มีแม่เหล็กอยู่นั่นนะหรือว่าไง
ใช่ครับใช่ครับคือเรากลับกัน
กลับกัน
ถ้าตามมอเตอร์ ทั่วไปเนี่ยเขาจะเอาขดลวดเนี่ยไว้ข้างนอก
อืม
เอาขดลวดไว้ข้างนอกแต่ผมเนี่ยเอาขดลวดไว้ข้างใน
อ้าวเป็นอย่างนั้นไปอีก
ในตัวแกนมันแล้วใช้ ไอ้แม่เหล็กไว้รอบนอก
อ่า
แล้วมันก็จะทำให้สามารถ ง่าย
อืม
มีพลังงานจลน์เพิ่มขึ้น พลังงานจลน์ก็สำคัญไหมผมว่าสำคัญนะสำคัญใน
เอ้ยได้หมุนหมุนอย่างนี้หลอดจะติดไปเนี่ย
กังหันไฟคือทั่วไปถ้ามีหลอดรองก็ติดนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์ลองให้ผมดู ให้เห็นกับตาเลยว่าไฟมันออกจริงออก12โวลต์ได้จริง
Generator ตัวนี้นะแล้วทางไฟออกจริงมันออกจริงอยู่แล้วออกจริงออกจริงอยู่แล้วเนี่ยเขี่ยให้ดูเนี่ยกับตัวโครงมันก็ออกอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆก็ได้มาดูมา
ใช่แล้ว ฮะไหนนะ เอาเรา
เข้าดูใกล้ๆมาเดี๋ยวผมหา
เดี๋ยวกล้องจับ
มุมให้ก่อนเราปั่นเบาๆเนี่ยเขี่ยแป๊บเนี่ยไฟก็ออกแล้ว
โอ้แฟบแฟบ
เห็นไหม
เอาเห็นนะครับ
เห็นไหม ชัดไหม เห็นไหม
อ่าชัด
เนี่ยลำพังมันก็ออกแล้วแต่ว่าอย่างนี้มันอาจจะไม่เห็นว่ามันไฟออกจริงใช่ไหมล่ะ
อ่า
เดี๋ยวต่อ 12 โวลต์ DC ให้ดูแล้วกัน
เออออก
12 โวลต์ DC ดูแล้วกัน
เอาไฟหลอด12โวลต์เลยนะ
12เนี่ย12 โวลต์ DC
ยัดอยู่นิ่งๆนะอ่าโอเคต่อเลย
12 โวลต์ DC นี่เป็นพวกไฟ ไอ้ประมาณว่า ส่องกบสปอตไลท์อ่ะประมาณนั้นน่ะ
อ๋อ
ที่ใช้กับพลังงานแบตเนี่ยเราก็แดงก็บวกดำก็ลบเราก็ต่อเข้าไป ติดเข้านี่ก็ได้ความจริงเนี่ยเราต่อกาวที่โครงไว้แล้วเนี่ยตัวโครงมันก็เป็นกาวอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปต่อที่สายที่ใช้งานก็ได้จิ้มกับโครงนะอย่างที่ผมเคยบอกไปอะว่าจิ้มกับโครงมันก็ทำงานไฟมันก็ออกเหมือนกันเราหามุมที่มันออกไฟให้ดีๆก็แล้วกันเห็นไหมครับ
เอาอีกทีที่ครับ
ดูผมหมุนเบาๆเนี่ยแค่หมุนเบาๆนะครับ
อ๋อ
ไฟก็ออกละเห็นไหม
ออกจริงๆ 12โวลต์
หมุนซ้ายก็ได้หมุนขวาก็ได้ เห็นไหมเนี่ยแค่สะบัดข้างๆเบาๆใช่
อ๋อซ้ายก็ หมุนซ้ายหรือหมุนขวาก็ออก
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เพราะเราเอากาวลงโครงไปเรียบร้อยแล้วไงไม่ว่าจะเป็นซ้ายหรือเป็นซ้ายเป็นขวาไฟมันจะออกหมดนี่ผมหมุนไปหน้าผมหมุนกลับหลัง
อืม โอ้โห
เห็นไหมคราวนี้เวลาใช้งานจริงมันจ้ำกับโครงนี้ไม่ได้เราก็เลยต้องต่อจากโครงเนี่ยเชื่อมจากโครงเนี่ย
ไฟออกได้สองทาง
เอาไปใส่กับหลอด
อืม
นะใส่กับหลอดเป็นสายลบอีกสายนึง
อ่าโค้งของอาจารย์เป็นกาวไปแล้ว
สายลบ ใช่มันเป็นกาวอยู่แล้วไง เราก็จิ้มกับโครงเราจิ้มหน้าโครงอ่ะจิ้มได้หมดอ่ะจิ้มไปเถอะไฟก็ออกนี่ก็ออกละ เห็นไหม
อ่าออก
เดี๋ยวเคลียร์สายให้ชัดอีกที12 โวลต์ DC หลอดนี้มันกินกระแส 0.1
0.1 แอมป์
0.1 0.5 ไปถึงได้สูงสุดประมาณ1 แอมป์ แต่ขอให้แรงดันเนี่ยมันออกมาเป็น12
อืม
โวลต์ก็แล้วกัน
อ่าโอเค
ออกเป็น12 โวลต์แล้วกันเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับรอบไง
อืม
ถ้าหากมันเกิน1 แอมป์หลอดมันก็จะขาด แค่นั้นเองแต่นี้เดี๋ยวจำลองให้ดูเวลาใช้งานจริงๆกับลมเนี่ย ลมทุ่งลมนาเนี่ย
อ่า
เราไม่สามารถมานั่งปั่นอย่างนี้ได้ไงก็ต้องใช้ใบเป็นตัวควบคุมในเมื่อมันหมุนเบาๆแล้วออกเนี่ยเราจำลองลมมาเปิดพัดลมเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ย
อ่า อ่าเปิดพัดลม
ไฟมันก็ต้องออก
เปิดพัดลมรออยู่แล้วอ้าว
ไฟมันก็ต้องออกอยู่แล้วเนี่ย ดูนะครับ
จะออกจริงป่ะ
คราวนี้รอบอ่ะ
รอบ
รอบมันจะขึ้นเองเพราะมีพลังงานจลน์อยู่ภายในอยู่แล้วเนี่ยขึ้นละ
อ๋อไฟสว่างแล้ว
ขึ้นละเห็นไหม
เห็นไหมครับนี่ไฟสว่างแล้วนะครับ
เห็นไหม
ดูใกล้ๆก็ได้ไฟสว่าง
เห็นไหมนี่คือ12โวลต์ DC
12 โวลต์ DC
ไอแอมเนี่ยมันออกน้อยออกมากไม่สำคัญให้โวลต์มันได้กันละกัน เพราะเรา
โวลต์มันต้องได้มันถึงจะชาร์จลงแบตได้ใช่ไหม
ใช่ โวลต์ต้องได้ถ้าเราจะไปชาร์จลงแบต12โวลต์อย่างเงี้ยถ้าโวลต์เราได้แค่10มันก็จะไม่
ไม่ลงแบต
ใช่มันเหมือนแบบยังเปิดสะพานไฟของแบตไม่ได้เปิดประตูของแบตไม่ได้แรงดันมันไม่พอชาร์จกัน ดังนั้นถึงมันจะออกน้อยเนี่ยแต่มันพัดกันทั้งวันเนี้ย5ชั่วโมง6ชั่วโมงเงี้ยลมแรงๆลมหน้าหนาวเงี้ย มันก็พอแล้ว5ชั่วโมง6ชั่วโมงก็สามารถชาร์จได้แล้วเนี่ยออกจริงๆไม่ใช่เรื่องโกหก
ไม่ใช่เรื่องโกหก
ออกจริงๆ
โอเคว่าเห็นแล้วว่าออกจริงๆ
12 โวลต์จริงๆ
ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูข้างในกัน ว่ามันมีส่วนประกอบหรืออาจารย์จะพันยังไงบ้าง โอเคครับ
โอเคนี่ครับตัวมันก็มีแค่นี้ครับ
ตัวมันก็มีแค่นี้
ตัวก็มีแค่นี้
ตัวมันมีแค่นี้
คราวนี้เดี๋ยวเราจะไขเดี๋ยวผมหาไขควงก่อนนะแหมคุณมาก
เนี่ยเปิดเผยความลับเลยนะไม่ห่วงวิชาว่ากันเถอะ
ไม่ห่วงไม่ห่วงไม่มีห่วง
ไม่ห่วง
ไม่มีห่วงนั้นเพราะมันสามารถใช้งานได้กับบุคคลทุกคนอื่นทั่วไปเขาก็สามารถใช้งานได้ไง
คนธรรมดาอย่างผมมันก็จะทำเองก็น่าจะทำได้นะ
ก็ทำได้ไงครับ ก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้โครงตัวนี้มันเป็นโครงของ
โอเค
อะไรก็ไม่รู้อ่ะผมก็
มอเตอร์ DC ใช่ไหม
ใช่ครับ DC ออกมาเป็น DC
ก็คือโครงของพวกมอเตอร์ DC นั่นแหละ
ใช่ครับโครงก็ออกเป็นของมอเตอร์ DC ออกมาได้เป็น DC หมดนะครับ มันจะต่างกันตรงที่ว่าเวลาเราเอาโครงนอกหมุนเนี่ย มันจะมีพลังงานหนึ่งที่ทุกคนเขาลืมคิดไปคือพลังงานจลน์
จนคือ
พลังงานจน
จนรวยๆหรือเปล่าหรือว่าจนกับรวยหรือว่าจนไง
จนรอเรือครับจนรอเรือจนรอเรือนอนหนู
จอลอลิงอ๋อจอ
จนคือจนรอลิงนอนหนูกะลัน
คือพลังงานที่ยังหมุนต่อไปได้อีกสักพักหนึ่ง
ใช่ครับในช่วงขณะหนึ่ง
อย่างนั้นหรือเปล่า ไม่เชื่อขนาดนั้น
ในช่วงขณะหนึ่งผมถอดให้ดูอันนี้
แรงเฉื่อยว่ากันเหมือนกันไหม
ประมาณนั้นใช่แรงเฉื่อยถูกต้องเลย นี่คือ ความลับของที่ท
ความลับไขความลับผมอยากรู้ว่าความลับเป็นยังไง
ำให้ของผมเนี่ยออกมาได้ โอ้แน่นมากเลยครับ
ที่เป็นตัวเล็กๆกันนะ
ครับผมครับผม
แต่ว่าสามารถทำให้ไฟออก12โวลต์ได้
ใช่ครับ
อาจารย์ชาร์จแบตลูกนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมงลมขนาดเมื่อกี้นะ
5 ชั่วโมงครับ
5ชั่วโมงเต็มนะ
ใช่ครับ5 ชั่วโมงเต็ม5 ชั่วโมงเต็ม5 ชั่วโมงนั้นก็เต็มแล้ว
70 แอมป์
ใช่70 แอมป์
แบตรถยนต์นี่นะ
แบตรถยนต์นะครับหลักการของการเกิดไฟฟ้ามีเพียงอย่างเดียวครับ
คืออะไร
คือ ขดลวดตัดผ่านแม่เหล็ก
ขดลวดตัดผ่านแม่เหล็ก
ครับผม ใช่ครับ
เกิดไฟฟ้า
เกิดเป็นพลังงานไฟฟ้า ขึ้นมา แหมแน่นเหลือเกินเพราะคุณเอ้ยทูลกระหม่อมอ่ะเรียบร้อยแล้ว
ออกมา นี่แค่นี้อาจารย์เดี๋ยว
โอ้ เนี่ยครับมีแค่นี้ ไม่แค่นี้เลย
แกนมัน
เนี่ยแกนมัน
ปกติถ้าทำกังหันลมทั่วไปเขาจะเอาแกนหมุนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแกนตัวนี้จะต้องหมุน
อืม
แล้วมันจะต้องติดด้วย พวก แม่เหล็กแรงสูง
อ๋อ
พีโอไดเมียม
อืม
ประมาณนั้นเป็น พีโอไดเมียมติดตรงนี้ถึงจะสามารถ
นีโอไดเมียม
ใช่
อ่า
ถึงจะเกิดเป็นกระแสไฟแล้วเอาขดลวดเนี่ยใส่ไว้ข้างใส่ไว้รอบนอกนี้
อืม
ดังนั้นเนี่ยขดลวดเนี่ยไม่สามารถหมุนได้
อืม
เมื่อหมุนไม่ได้เนี่ย มันก็ต้องมาหมุนที่แกนแทน
อืม
อันนี้เล็กกว่าพลังงานจลน์ย่อมน้อยกว่า
อืม อืม
แต่ตัวนี้ตัวใหญ่ใหญ่กว่าพลังงานจลน์ก็มากกว่า
อืม
หลักการง่ายๆมีแค่นี้ครับ แม่เหล็ก
ไหนอาจารย์แม่เหล็ก
เนี่ยแม่เหล็กเนี่ย
ไหนนะ
แม่เหล็กครับนี่เนี่ยพีโอไดเมียมปึ๊บติดเลย
โอ้โหเป็นแม่เหล็กเออแม่เหล็กจริงๆอ่าแม่เหล็กอยู่รอบนอกเออโอเคโอเคแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ตัวรอบนอกเลย
อ่าเป็นวงกลมเลยนะ
นี่ของแม่เหล็ก ส่วนตัวนี้ก็พวกสเตเตอร์ต่างๆครับอะไรก็ได้เอามาทำ
อืม อืม
ตัวสเตเตอร์ของ ไดสตาร์ทรถยนต์ก็ได้
อ่า
ไดสตาร์ทรถยนต์เนี่ยยังมีร่องซี่ของไดสตาร์ทรถยนต์อยู่เลย
ไหนไหนไหน
นี่ครับ เนี่ยไดสตาร์ทรถมอไซค์อย่างเงี้ยครับไอที่กระทืบเท้ากันนะ
อ๋อ อืม อ่าไหนอาจารย์ไอ้ตัวอื่นมีไหมไหนไหนของอาจารย์มีไหม
ถอด ออกมาจากของเก่า
อ๋อนี่ไงอย่างนี้
ใช่ใช่แบบนี้ก็ได้นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่กำลังจะทำ
อย่างนี้มัน กำลังจะทำ
กำลังจะทำ
และอ่ะนั่นอะไรล่ะนั่นตัวหนึ่งอ่ะ
ไอ้นี่มันเป็นมอเตอร์ DC
อ่า
ที่หมุนแล้วมันไฟจะออกเองอยู่แล้ว
อ๋อ
ที่หมุนแล้วไฟมันจะออกเองเพราะว่า
อ๋อ
มันใช้แกนตัวเนี้ยหมุน
อ๋อ
แต่ผมกำลังคิดว่ามันแรงจลน์มันน้อย
อ่า
เลยไม่อยากจะทำมัน
โอเคแต่ถ้าทำได้ใช่ไหมเนี่ย
ก็ ถ้าทำได้ถ้าทำก็ทำได้
ก็คือต่อแกนเข้าไปตรงกลาง
ใช่ครับต่อแกนเข้าไปให้มันติดใบ
แล้วก็พันใหม่อ้าวทีนี้มาพูดเรื่องการพันดีกว่า
การผ่านทับได้ครับ จะถามว่า
ก็มาพันยังไงถึงให้ไฟออก12โวลต์
อ๋อ
ขดลวดต้องใช้ยังไง ยังไงพันยังไงคือวิธีการพัน
พั นยังไงมันถึงออกมาเป็น12โวลต์นะครับ
ถ้าคนธรรมดาไม่มีความรู้เรื่องไฟอย่างผมเนี่ย จะพันเนี่ย จะเริ่มต้นยังไงอ่ะ
อ๋อ เอาง่ายๆเลย
เอาง่ายๆเลยนะ
เอา ตั้งต้นเลยนะครับ
ครับ
คุณเริ่มขดลวด
ขดลวด
เริ่มชุดขดลวดจากตัวเนี้ย จากตัวเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
พันไป คือจำนวนรอบเนี่ย ให้ได้สัก60รอบ
60รอบเบอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
60รอบ
ก็ไม่ว่าประมาณเนี้ยนะ
ครับผม60รอบแล้ววนไปเลข8
60รอบเสร็จแล้ว
วนไปเลข 8กลับทิศ
กลับทิศ ถ้าเริ่มเป็นตามเข็มนาฬิกาขวดที่สองก็เป็นทวนเข็ม
ทวนเข็มนาฬิกาขด3ก็เป็นตามเข็มนาฬิกาเก็บ2ก็ทวนเข็มนาฬิกาตามเข็มนาฬิกาทวนเข็มนาฬิกา
อ๋อ อ๋อ เออ เออ
จัดไปจนครบ
จนครบ
พอครบปั๊บเนี่ยคุณก็เอาสายปลายสุดนะครับ
ไหนไหนไหน
สายปลายสุดของมันเนี่ย
อืม
เอามาใช้งาน เนี่ยครับสายปลายสุดเนี่ย
มันต้องมีสองสายไม่ใช่เหรอมีสายดินกับสายไฟอะไรนั่นน่ะ
ใช่ครับ อีกสายหนึ่งเราจิ้มไว้กับโครง
อ้าว ไม่ต้องโผล่มาเหรอ
ไม่ต้องโผล่ครับ
ทำไมไม่โผล่มา
จะโผล่ก็ได้จะโผล่ก็ได้แต่เหตุผลที่ไม่โผล่เนี่ย มีประการหลักๆมีประการเดียว
คืออะไร
มันหมุนทางไหนไฟก็ออก
เหรอ
ใช่ครับมันเป็นการใช้กาวลงโครงใช้ตัวเหล็กข้างเนี้ยให้เป็นประโยชน์
เหล็กนี่เป็นกาว
เหล็กครับเป็นกาวคือคุณเอาสายเนี้ย สายหลักของมันเนี่ยออกมาเนี่ยเอามาจิ้มตรงไหนก็แล้วแต่เนี่ย กับโครงเนี่ยไฟติดหมด
อ๋อเหรอ
ถ้าเกิดการหมุน
อ๋อ
แรงหมุนของลม ในสภาวะปกตินี่ที่ควรใช้ได้นี่เอาแค่ขั้นต่ำนะครับถ้าได ผมจะเรียกว่า generator ก็อายปาก
เอาเรียกไปเถอะครับ generator ก็
ผมเรียกว่าพัดลมตัวพัดลมไอตัวนี้แล้วกัน
<laughs>
ก็เอาเป็นว่าหมุนที่ประมาณ400รอบ
อืม
400รอบต่อคือต่อ1นาที ไฟก็ออกมา12โวลต์
แต่ ลมประเทศไทยเขาบอกเริ่มต้นประมาณ200
2 เมกะ sec
รอบเอ่อ
ใช่ครับ2เมกะ sec 2เมกะ sec เนี่ยรอบเนี่ยมันมีความหมายสำคัญที่ตรงไหน
อ่า
สำคัญที่ตรงหัวใจหลักของมันก็คือ ไอ้ตัวใบมันครับ
อืม
ตัวใบมันถ้าคุณยิ่งสร้างใบใหญ่มากมายมโหฬารอลังการนะครับ มันได้แรง torque แต่มันจะไม่ได้รอบ
อ่า
มันจะไม่ได้ RPM
มันจะ
ได้แรงบิดนี่ครับ
มันจะหมุนช้าลง
มันจะหมุนช้าแต่ว่ามันจะหยุดได้ยากแรงมันจะเยอะ
อ่า อืม
แต่เราเอารอบดังนั้นใบเราควรจะเล็ก
อ๋อ
ใบควรเล็กถ้าใบยิ่งเล็กรอบยิ่งจัดนี่ครับ
อ๋อ
ก็มีแค่นี้เองครับหลักการง่ายๆ
หลักการง่ายๆพันพูดเรื่องการพันต่อ
คราวนี้พอเมื่อเราพัน เสร็จแล้ว พันเสร็จแล้วมีสายไฟออกมาหนึ่งเส้นแล้ว
อืม
อีกไฟอันนึงเนี่ยเราก็ใช้ต่อกับโครงเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับนี่ไฟมีสองเส้นใช่ไหมแต่สายมันจริงๆไม่มีหรอกครับ นี่ครับ
ไปเห็นไหมเนี่ย อ่า
สายมันจริงๆจะไม่มีหรอกครับ มันจะมีเพียงเส้นเดียวที่ออกมานี่ครับ
อ๋อ
จะมีเพียงเส้นเดียวสายที่ใช้เนี่ยเป็นเพียง
เอา มันอยู่ข้างในแล้วมันไปลอดรูไปหรือยังไงมันทำไมจะไปลอดทำยังไงถึงจะลอด ออกมาข้างนอกได้อะ
เราก็เจาะรูแกนกลางเลยครับ
อ๋อเจาะรูให้มันโผล่มาข้างนอกให้ได้
ใช่ครับ ครับเจาะแกนเจาะตัวแกนเนี่ยออกมาเลยแล้วเราก็เจาะรูตัด ข้างๆนี่อีกหนึ่งรู
อ๋อ
ให้มันออกมาข้างนอกให้ได้ เพื่อที่
อืม มันต้องออกมาจากแกนเท่านั้นเพราะว่าจะออกมาจากตัวนี้ไม่ได้
จะ ไม่ได้
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวหมุนใช่ไหม
ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวสายไฟพันยุ่งลุงตุงนาง
แล้วถูกต้องมันจะพันลงตรงนั้น คราวนี้เมื่อใส่เข้าไปแล้วเมื่อมีขดลวดเรียบร้อยแล้ว
อืม
มีแม่เหล็กแล้ว
อืม
เอามันใส่ยัดตูมเข้าไป ยัดตูมเข้าไปข้างในเพื่อความลื่นมีลูกปืนสักหน่อย
อืม
มีลูกปืนสักนิดนึงเมื่อยัดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะลงล็อกในสลักของมัน ปึ๊บ คราวนี้พอหมุนปั๊บมันก็ลื่นไงครับ
อืม
มีแค่นี้ครับ นี่เอง
ใส่ลูกปืนเข้าไป
แต่มันเป็นเขาเรียกว่าหมุนที่โครง
หมุนที่โครง
ใช้หมุนที่โครงไม่ได้หมุนที่แกน
อันนี้ขดลวดอยู่กับที่แต่แม่เหล็กเป็นตัวหมุน
ใช่ครับขดลวดอยู่กับที่
ต่างกับ ทั่วไปที่เขาทำคือ
คือ
ขดลวด
ไอตัวขดลวดเนี่ย มัน อยู่ข้างนอก ขดลวดอยู่ข้างนอก แล้วแม่เหล็กเนี่ยอยู่ข้างใน
อืม
นึกออกไหมครับใช้แกนหมุน ใช้แกนหมุน
อืม
ถูกไหม
อืม
ใช้แกนหมุนแต่ว่าของเราเนี่ย ใช้ตัวโครงหมุน
อืม
ถ้าเรามาสังเกตกันใกล้ๆอันเนี้ยลื่นไหมครับ
อ่าลื่น
แล้วถ้ามาฝั่งเนี้ย จบเลย
เออ
ทีเดียวจบเลย
เออ
นะครับ
เออ
ดังนั้นเราต้องใช้แรงบิดเท่าไหร่ล่ะถึงจะสามารถหมุนมันได้ เพราะมันมีแรงจนน้อย
อืม อืม
นี่ครับ เป็นมอเตอร์ที่หมุนโค้งนอก generator ที่หมุนโค้งนอก
ไม่ดูเหมือนง่ายๆนะเนี่ย
ใช่ครับง่ายๆเลย
เออ
สามารถทำได้แล้วใช้พลังงานไฟได้จริงๆได้จริงๆออกแน่ครับ
ได้จริงๆ 12 โวลต์ออกแน่ โอ้โห
ฟันธงออกแน่มันจะไม่มีขีดจำกัดเรื่องโวลต์และแอมป์
อ่า ไม่มี
ทำไมถึงไม่มีขีดจำกัดถ้าคุณปั่นน้อยแรงลมน้อยมันก็ออกแต่ออกไม่ถึง12โวลต์
อ่า
ออกแค่อาจจะ6โวลต์3โวลต์ถ้าหมุนรอบช้าๆไงนะครับแต่ถ้าลมแรงๆมา มันเกิน12โวลต์อาจจะมีถึง24เลย
24เลยเหรอ
ครับผม24โวลต์ DC
คือโวลต์เพิ่มขึ้นแอมป์ก็เพิ่มตาม
ครับผม ในกรณีของสมมุติว่าถ้าคำนวณเป็นรอบนะ ประมาณสัก200รอบเนี่ยออกประมาณ10ไม่ถึง10ไม่ถึง12ครับประมาณสัก6ถึง8 6 ถึง8โวลต์ถ้าขึ้นไปเป็น400รอบถึง800รอบเนี่ยมันจะขึ้นไปถึง12โวลต์เกิน
อืม
แต่ลมจริงๆเราไม่สามารถบังคับลมได้
อืม อืม
ไม่สามารถบังคับได้ว่ามันจะออกเท่าไหร่
อืม
มันจะแรงไม่แรงไม่มีใครสามารถคือบังคับได้หรอกครับแต่
ก็ติดตั้งไว้อย่างนั้นมันก็หมุนของมันไปเรื่อย
ใช่ครับเราใช้หลักการหมุนหมุนเรื่อยๆ
อืม
หมุนเรื่อยๆแล้วเอาพลังงานมาเก็บ
แบตลูกนี้เมื่อกี้บอกว่าอาจารย์บอกว่ากี่ชั่วโมงนะเต็มเนี่ย
5ครับ
5 ชั่วโมงเต็ม
ครับผม
โอ้โหก็ทิ้งไว้ก็ไม่ได้ทำเราก็นอนไปเรื่อย เราก็ต้อง เออก็ทำงานของเราไปมันก็หมุนของเรา
ใช่ใช่ใช่แล้วส่วนตัวนี้ถ้าไอตัวนั้นมันเล็กไป
มันก็หมุนของมันไป อ่าตัวนี้ตัวเนี้ย
ผมจะอธิบายให้คุณฟังว่ามันทำงานยังไง
อืม
นะครับอันนี้เลยเอาเห็นกันง่ายๆเลยโครงซี่ใน ดึงชุดออกมาในชุดหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น ซี่พัน stator นี่
อืม
นะ
อ๋อ
stator ไอตัวนี้มาจาก ตัว รถมอเตอร์ไซค์
ที่อยู่เหมือนอยู่ทางซ้าย ใช่ไหม
ทางนั้นเกียร์หรือชุดสตาร์ทนะครับ ที่จุดระเบิดไปที่หัวเทียน
อ๋อ อ๋อมันตัวจ่ายไฟให้มอเตอร์ไซค์ไงนะ
อ่ะ ใช่ใช่นั่นแหละ
อ๋อนี่มอเตอร์ไซค์เก่า
ตัวเนี้ยภายในของมันเนี่ยก็เป็น
แม่เหล็ก
แม่เหล็ก
อ๋อ
เป็นแม่เหล็ก
เอาโครงมันมา
เอาตัวโครงมันมานี่
อืม
แม่เหล็ก
เออไม่เป็นแม่เหล็ก
ใช่ไหมครับ
อืม
เป็นแม่เหล็ก
อ่า
เป็นแม่เหล็กเราก็เอาตัวโครงมันมาแล้วก็เอาตัวซี่ในมันมา
อ่า อ่า
ถอดเลย
ถอดเลย
ถอดออกไปเลย
อ่า
ถอดพันถอด ขดลวดเก่าอ่ะออกไปเลยเพราะมันพันแบบไม่ได้ต้องการตามที่เรา
เอาไปเลย
อยากได้
อ่า
เราก็ถอดออกไปเลย
อืม
แล้วเราก็มาเริ่มพันใหม่เหมือนเช่นตัวนั้น
อืมก็ฝังลูกปืน
ฝังลูกปืนไป
แต่ตรงนี้เอาออกไปซะ
เอาออกไปนะอะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็หาแกนมาซะ
ใช่หาแกนมาใส่เมื่อพันขดลวดเสร็จแล้วปุ๊บ
อ๋อ
นี่ครับ
อ่า
มันก็อยู่ข้างใน
อืม
สมมุติว่าจินตนาการว่าตรงนี้มีขดลวด
อ่า
พอมีขดลวดปั๊บเนี่ยเราก็เอาข้างนอกหมุน อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็มีเพียงแค่นี้
โอ้โห
นี่มีเพียงแค่นี้ข้างนอกหมุนก็สามารถได้อีกเหมือนกัน
อ๋อ นี่ผมก็ทำได้เลยอย่างเงี้ย
ใช่คุณก็ทำได้
อ่า โอ้
ถ้าคุณเข้าใจเพราะหลักการง่ายๆของการเกิดกระแสไฟคือขดลวด ตัดผ่านความเข้มของสนามแม่เหล็ก
อืม
เมื่อมีแม่เหล็กมีขดลวดสีไปสีมาสีไปสีมามันก็ไฟออกครับ
อะไรจะหมุนไม่สำคัญขดลวดจะหมุนหรือว่าแม่เหล็กจะหมุน ก็ไม่สำคัญ
ไม่สำคัญครับไม่ใช่ครับไฟออกแน่
ออกไฟออกแน่ โอเค จับจริง
โฮมสเตย์ง่ายๆราคาประหยัดประหยัดสร้างไฟได้ผมในความคิดผมนะผมว่าการที่จะสร้างไฟฟ้าหรือพลังงานทดแทนใช้เองเนี่ย ผมว่ามันเป็นเรื่องง่าย
ๆอืม
เพียงแต่ว่า เรายังไม่รู้ซึ้งถึงมันดีพอ
อืม
มันไม่เกินเอื้อมหรอกครับ คุณก็สามารถทำได้
โอ
ถ้าหากว่าคุณมีพื้นฐานพอทางด้านไฟและก็เข้าใจมันอย่างแท้จริง
โอเค
เหมือนไฟผมเหมือนกระต๊อบผมเนี่ย
เดี๋ยว
ห่างจาก มันไม่มีไฟฟ้าเข้ามาครับ
อ่า
กระต๊อบบ่อกุ้งครับ
ครับบอกกุ้ง
ดังนั้นแต่ตอนกลางคืนทุกคนต้องใช้ไฟมันร้อน ต้องเปิดพัดลม
อ่า
มันต้องชาร์จโทรศัพท์แชทไลน์เล่นไลน์
อืม อืม
นะครับมันก็ต้องสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้เป็น
อืม โอเควันนี้ขอบคุณอาจารย์ไก่มากนะเดี๋ยวผมจะ ไปลองทำดูนะอาจารย์นะเออไม่
ผมเชื่อว่าคุณทุกคนทำได้ครับ
อ่ะครับวันนี้ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ